พาไปดูแรงกดดันนะคะที่ถือว่าเสียงค่อนข้างดังพอสมควร เพราะว่าคนนี้ปกติเขาก็ไม่ค่อยเข้ามาพูดเกี่ยวข้องกับนโยบายภาครัฐเท่าไหร่นะคะนั่นคือวอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นเองค่ะเมื่อวานนี้นะคะก่อนที่จะมีการประชุมของผู้นำสี่คนของสภาคองเกรสเนี่ยวอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะออกมากดดันออกมากดดันหน่วยงานภาครัฐค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ย it's an economic war ตอนนี้เนี่ยเป็นสงครามเศรษฐกิจแล้วถ้าคุณไม่ทำอะไรเนี่ยก็เท่ากับพวกคุณเนี่ยนะคะแค่สร้างภาพฝันให้กับผู้คนนับหมื่นเท่านั้นดังนั้นนะคะควรจะเร่งดำเนินการได้แล้วถ้าไม่ทำจะเป็นการตัดสินใจที่โง่มากโหนี่คือคำพูดของวอร์เรน บัฟเฟตต์เลยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นแรงกดดันสำคัญ ที่ทำให้ใครหลายคนเนี่ยนะคะต้องฟังทีเดียวค่ะ แล้วก็ถ้าเราไปดูแล้วนะคะตอนนี้มาตรการที่เตรียมออกมากว่า เก้าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐทั้งชุดแรก เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน ล้าน ชุดที่สอง หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านเนี่ยนะคะก็ทำให้หลายคนคาดการณ์ว่าสิ่งนี้จะช่วยเยียวยาเศรษฐกิจของสหรัฐได้ในช่วงเวลานับจากนี้ไปอย่างไรก็ตามค่ะสงครามเศรษฐกิจเนี่ยเขาบอกว่าต้องขยายระยะเวลาที่จะเร่งดำเนินมาตรการไม่เช่นนั้นอาจจะไม่ทันนะคะอ่ะนั่นเป็นมุมมองของวอร์เรน บัฟเฟตต์นะคะที่ออกมาสำหรับเรื่องของตัวมาตรการ ผลักดันให้กับภาครัฐกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งตัว Paycheck แล้วก็มาตรการอื่นๆด้วยนะคะ